สนับสนุนโดย บริษัท ทีพีไอ โพลีน จำกัด มหาชน
สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการธรรมาภิบาลค่ะ รายการของเรานะคะก็จะนำเสนอเรื่องราวเกี่ยวกับบทสนทนาธรรมที่น่าสนใจนะคะ และวันนี้ค่ะต้องขอกราบนมัสการพระคุณเจ้าค่ะ พระราชยานกวีผู้ช่วยเจ้าอาวาส wat praram9 กาญจนาภิเษกเจ้าค่ะ
ขอเจริญพรจ้ะ
วันนี้พูดถึงเรื่องราวของเทวตานุสติ ความหมายของแต่ละคำเทวตานี่คือเทวดาถูกไหม
เทวดาแล้วก็อนุสติแปลว่าระลึกถึง
อนุสติ ค่ะ
เทวดาบูชาเทวดาบูชาเทพ หรือ ระลึกถึงธรรมะที่ทำให้คนเป็นเทวดา
เทวดา
เทวดาอยู่ที่ไหนล่ะ ในความรู้สึกของคนเนี่ย
เรา ความรู้สึกของเราคือเทวดาอยู่บนสวรรค์
<laughs> เออใช่
ค่ะและจริงๆเทวดาอยู่ที่ไหน
เราก็บอกว่าเทวดาก็คือเทพ
ค่ะ
คนที่เป็นเทพ ก็คือคนที่เป็นเซนต์
ค่ะ
ในศาสนาคริสต์ก็เซนต์นักบุญ
นักบุญ
ใครบ้างล่ะที่เป็นนักบุญ มีชีวิตอยู่ก็เป็นนักบุญได้หลวงปู่หลวงพ่อก็เป็นนักบุญได้พ่อแม่เราเป็นได้ไหมครูบาอาจารย์ก็เป็นได้นะ
ค่ะ
หรือว่าเพื่อนที่ดีที่ห้ามเรา ไม่ให้ตกไปในอบาย
เพื่อนดีเป็นเทวดาได้เหรอคะ
ยมุข เพื่อนดีเป็นเทวดาได้เพราะว่า
โอ้
เพื่อนที่ไม่ประทุษร้ายเพื่อน
ค่ะ
ใช่ไหมป้องกันภัยไม่ให้เพื่อนตก ไปอยู่ในวงล้อมของคนที่จะเอารัดเอาเปรียบ ไม่ใช่ไปเป็นพวกวางแผนเอารัดเอาเปรียบเพื่อน เพื่อนอย่างนั้นไม่ใช่เทวดา
อืม
ฉะนั้นคำว่าเทวดาธรรมะที่ทำให้คนเป็นเทวดาเนี่ย ก็คือหิริความละอายแก่ใจโอตตัปปะความเกรงกลัวต่อบาป
ค่ะ
หมายความว่าถ้าเพื่อนไม่เกรงกลัวเราก็บอกเพื่อนอันนี้ไม่ดีนะบาปนะ
ให้มีการยับยั้งชั่งใจ
ถ้าเพื่อนไม่ละอายใจไม่มีหิริโอตตัปปะเลยเนี่ยเราก็ไปบอกเพื่อนว่าอันนี้ ชื่อเสียงไม่มีนะ ทำลายหมดเลยนะถ้าทำอย่างนี้ สื่อเขารู้เนี่ยอันตรายมากเลยนะ เธอกำลังเฉิดฉายโดดเด่นเป็นเทวดาในครองใจคนนึกออกไหมเป็นไอดอลของคนทั้งหลายเช่นเป็นดารา ถ้าเธอไปทำอย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้ เงินทองชื่อเสียงมันก็จะตกไปเงินก็จะไม่ได้ไม่มีคนว่าจ้าง กระทบไปถึงไหน กระทบไปถึงพ่อแม่ครอบครัวญาติมิตรวงการอ้าวแล้วยังไง
ค่ะ
ก็ต้องมีคนเตือน
อืม
คนเตือนให้ละอายแก่ใจ นะให้เกรงกลัวต่อ สิ่งที่จะเป็นโทษเป็นภัยต่อชื่อเสียงต่อรายได้ของตัวเอง ต่องาน เพื่อนอย่างนี้เขาเรียกว่ามีธรรมะเป็นเทวดา
ค่ะ
ตัวเขาเนี่ยไม่ได้เป็นเทวดาจริง
แต่เขามีธรรมะอ่า
เขาเป็นคนแต่ใจเขานี่เป็นได้ไหมเทวดา
ค่ะ ได้ค่ะ
เป็นได้สิ เพราะว่าได้ช่วยเพื่อนเอาไว้ นี่เห็นไหม ฉะนั้น หนึ่งเป็นเทวดาที่มองไม่เห็นตัวตน สถิตอยู่ในที่ไหนก็ไม่รู้ อาจจะอยู่ใน พระแก้วมรกต เจดีย์วิหารต้นโพใหญ่ต้นไม้ใหญ่หรืออาจจะเป็นเทวดาปกครองบ้าน
ค่ะ
ดูแลครอบครัวเราหรือตัวตนของเรามีเทพมีเทวดาตามความเชื่อของเราก็ได้ หรืออาจจะเป็นธรรมะที่ทำให้คนเป็นเทวดา ก็ได้
อืม
นี่มันมีสองอย่าง
ค่ะ
เทวดาที่เป็นคนแต่มีใจเป็นธรรมะ
ค่ะ
มีใจเป็นเทพกับเทวดาที่มองไม่เห็นตัวตน เป็นอาทิสมนกาย หลวงพ่อจะเล่าตัวอย่างให้ฟัง จะได้ชัดเจนยิ่งขึ้น มี น้องคนหนึ่งเขามาเกิด เขาเป็นเทพแล้วเขามาเกิด เขาบอกเลยว่า เขาเนี่ยเป็นเทวดาที่รักษาพระแก้วมรกต มาเกิด คุณพ่อคุณแม่เขาเนี่ยแต่งงานมา6 ปีแล้วน้องพลอยแต่ไม่มีท้องไม่มีน้องมาเกิดก็เลยไปขอ
ค่ะ
ว่าข้าพเจ้ารักษาครรภ์ บริสุทธิ์มา6 ปีแล้ว ถือศีลรักษาครรภ์มา6 ปี ก็ยังไม่มี ผู้ใดมาเกิดเทพตนใดมาเกิดบัดนี้ จะมาขออธิษฐานจิตบอกปวารณา ต่อหน้าองค์พระแก้วมรกตว่าหากแม้นเทพ เทวาตนใดที่รักษา องค์พระแก้วมรกต หมดบุญวาสนา ออร่าไม่เบ่งบานรัศมีไม่เปล่งปลั่งแล้วอยากจะลงมา บำเพ็ญบารมีบนโลกมนุษย์ ข้าพเจ้าก็จะอุทิศครรภ์นี้ ให้แก่เทพองค์นั้นและจะรักษาดูแลครรภ์อย่างดี
ค่ะ
ตกกลางคืน น้องพลอยเกิดอะไรขึ้นรู้ไหม
ฝัน
ฝัน
ค่ะ
คุณแม่ฝันว่ามีเทวดาองค์น้อยที่รักษาพระแก้วมรกตเนี่ยขอมาสร้างบารมีด้วยแล้วก็ตั้งครรภ์เสร็จก็รักษาครรภ์จนกระทั่ง 8-9 เดือนเนี่ยนะ คลอดออกมา เด็กคนนี้ เฉลียวฉลาด รักพระแก้วมรกตมากเห็นพระแก้วไม่ได้เลยกอดหลวงพ่อก็ไปแกะพระแก้วหยก ที่เชียงรายมาให้เขาก็ตั้งหัวเตียงเลยบูชาพระแก้ว นี่เห็นไหมว่าเทวดาประจำ สิ่งศักดิ์สิทธิ์เนี่ย มีจริงพระพุทธรูปไม่ได้ศักดิ์สิทธิ์เพราะพระพุทธรูปเอง แต่มี แรงอธิษฐานที่มนุษย์อธิษฐานเข้าไปมากมาย ถ้าพระพุทธรูปพันปีคน ไหว้ปีหนึ่งเท่าไหร่
โอ้
เช่นพระแก้วเนี่ยคนไหว้ปีหนึ่งมากมายไหมมีใครไปคิดชั่วหน้าพระแก้วไหม
ค่ะ ไม่
ไม่มีไปสาปแช่งกันหน้าพระแก้วมีไหม
ไม่เขาจะขออธิษฐานจิตแต่เรื่องดีๆ
ใช่นั่นแหละมันเป็นพลัง
ขอสิ่งดีๆ
ใช่ครับเป็นพลังเหมือนเราเติมชาร์จแบตเตอรี่ที่นั่น
อืม
หลวงพ่อก็อยากจะ ให้ ท่านผู้ชมเนี่ย ได้เข้าใจความหมายของเทวดาเนี่ยเป็นสองลักษณะ ลักษณะง่ายๆอันหนึ่งก็คือว่าเทวดาที่เราบูชา ภูมิเทวดารุกขเทวดาอากาสเทวดา หรือบางทีเนี่ยเราก็ไปบูชาพระแม่ธรณี
ค่ะ
พระแม่คงคาใช่ไหมฮะ หรือเทวดาในศาสนาพราหมณ์เยอะแยะมากมายเลย
หลายองค์
พระพรหมก็มีนะ
ค่ะ
พระอินทร์พระพรหมเราก็วาดรูปพระ วิษณุพระท้าวเวสสุวรรณ ตอนนี้กำลังมาแรง
<laughs> ค่ะ
เมื่อก่อนจตุคามรามเทพก็เป็นเทวดาเป็นยามเฝ้าประตูบันได อย่างนี้เป็นต้น เอาล่ะหมายความว่า ธรรมที่ทำให้คนเป็นเทวดาเนี่ยสำคัญที่สุด คือบนโลกใบนี้ สำคัญที่สุด ส่วนเทวดาที่ เป็นอาทิสมานกายมองไม่เห็นด้วยตาเปล่าเนี่ย เป็นอีกเรื่องหนึ่งที่เราจะต้องเคารพเช่นเราเข้าไปในสถานที่บางแห่ง
ค่ะ
เรารู้สึกเราต้องเรียบร้อยนะ
มันจะมีความรู้สึกบางอย่าง
แต่งตัว
เป็นความรู้สึกที่ไม่มีคนมาบอกว่า
ใช่
คุณเดินเข้าไปตรงนี้แล้วเราจะรู้สึกเอ้ยต้องสำรวมหรือต้องอะไรแต่ว่าพอเราเดินเข้าไปในสถานที่นั้นเองเนี่ย
ใช่ เป็นเอง
มันเหมือนแบบเฮ้ยเราต้องเรียบร้อยแล้วล่ะเราอย่าไปหัวเราะอย่าไปเสียงดัง
เราต้องเรียบร้อย ใช่
มันเป็นความรู้สึกที่ไม่มีใครบอกหรือว่าถ้าสมมติว่าบางคนไม่รู้เกิดเดินเข้าไปแล้วไปทำกิริยาไม่ดีเนี่ย
แต่งกายก็ต้องเรียบร้อย ใช่ฮะ
ก็จะมีเหมือนแบบ
ความรู้สึก
ความรู้สึกกลับมาว่าต้องออกแล้วนะ
ต้องออก
บางคนก็บอกว่าร้อน
ร้อน
<laughs> เข้าวัดแล้วร้อนอะไรอย่างเงี้ย
ใช่
อ่า
มันเป็นพลังงานของอารมณ์ที่มันเกิดขึ้นขณะนั้น
ค่ะ
ปะทะกับสิ่งที่เรามองไม่เห็น
อา
ที่เราพูด่ว่าอย่าลบหลู่นะ
ค่ะ
มันเหมือนกับว่า พลังงานศักดิ์สิทธิ์เนี่ยมันเหมือนกับเราห้อยแขวน เหรียญตะกรุดผ้ายันหรือสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายที่มันมีอยู่ ในโลกใบนี้เรามีความรู้สึกว่ามันเป็นของที่ ต้องดูแลนะประมาทไม่ได้นะ
อืม
นี่จะต้องมีความรู้สึกอย่างนี้มนุษย์ของเราเนี่ย
อืม เขาเรียกบางคนบอกว่าเป็นเรื่องเซนส์หรือเรื่องอะไรแบบบางคนเข้าไปในสถานที่หนึ่งมันดูอึมครึม
เซนส์ ใช่
มันดูแบบ ไม่อยากอยู่แล้วมันอยู่นานไม่ได้ต้องออกอะไรเงี้ยอันนี้คือเหมือนแบบที่ที่แบบดูมืดมืด
<laughs> เออใช่ ใช่ฮะ
ดูแบบเอ๊ะเขามีอะไรอยู่หรือเปล่าเซนส์ของมนุษย์บางทีเนี่ยมันก็จะบอกว่าเราไม่ควรอยู่นาน <laughs> เราควรจะออกไปแต่บางที่ที่เขาเป็นแบบสถานที่ที่แบบมีคนมากราบไหว้มีคนมาสวดมนต์อย่างพุทธคยาแบบเนี้ย
อ่า
ความรู้สึกของการไปพุทธคยาคือรู้สึกว่าเออที่นี่มันมีแต่คนแบบว่าตั้งใจมาทำบุญตั้งใจมาทำความดีแล้วเรารู้สึกว่าเออมันอยู่ได้นาน
อืม มีแต่พลังงานแห่งการอธิษฐาน
อ่า
เรื่องดีๆ
ค่ะ อันนี้คือมันเป็นความรู้สึกไปเองหรือว่ามันเป็นเรื่องของ จิตของมนุษย์ที่สัมผัสได้แต่เราไม่รู้ตัวหรือยังไงคะ
มันเป็นจิตวิทยาหมู่ในเชิงบวก
อืม
เออ เมื่อทุกคนแต่งกายแบบนี้ถือดอกบัวแบบนี้สวดมนต์แบบนี้นะมาแบบนี้บรรยากาศมันเป็นอย่างนี้ เราจะไปทำอย่างอื่นได้ยังไง
<laughs> จะไปเต้น
ใช่แต่ก็มีบางคน
ลุกขึ้นไปเป็นดาว TikTok
น้องพลอย
<laughs> ค่ะ
เอาระเบิดไปนะมี
อืมอ่าใช่ใช่
คนเยอะๆเราก็ได้ข่าวอยู่ใช่ไหมก็มี
น่าต้องเข้มงวด
พวกนี้ก็อีกพวกหนึ่งพวกฉวยโอกาสนี่บาปกรรม
อืม
บาปกรรมจริงๆคนประเภทนี้
อันนั้นเขามีจุดประสงค์ในการทำ
ใช่ฮะ
อืม
เพราะฉะนั้นในหมู่เทวดาเนี่ยมันก็จะมีมารอยู่
อยู่ด้วยกันเหรอคะ
ในเทพใช่
เอาอย่างนี้บนสวรรค์อย่างเงี้ยมีเทวดาดีและเทวดาไม่ดีเหรอคะ
<laughs> ก็คิดว่าน่าจะมีนะมันถึงมีตำนานเล่าเยอะแยะมากมายใช่ไหมอสูรทั้งหลายมันก็ต่อสู้กันเทวดาก็อาจจะต่อสู้กันก็เหมือนกับคนนั่นแหละ
<laughs> อ่า ค่ะ
คือบางพวกมียศก็ต่อสู้กันเรื่องยศบางพวกมีเกียรติก็ต่อสู้กันเรื่องเกียรติตะกายกันขึ้นไปบางพวกมีทรัพย์ก็ต่อสู้กันเรื่องทรัพย์ บางพวกก็แย่งชิงกันยศตำแหน่งแย่งชิงบริวารกันมันมีหมดเลยนะ มันเหมือนกับว่าดูหน้าตาสดสวยงดงามแต่ว่าความเร่าร้อนในใจอิจฉาพยาบาทมันไม่ได้หมดไป
อืม
เรื่องของเรื่องมันเนี่ย
เรื่องราวของเรากำลังน่าสนใจเลยทีเดียวนะคะแต่ว่าตอนนี้ค่ะเราไปพักชมสิ่งที่น่าสนใจสักครู่ก่อนค่ะ
เป็นธรรมนี่สำคัญไหม
สำคัญค่ะ
สำคัญที่จะทำให้เกิด ธรรมะของเทวดา หิริความละอายแก่ใจโอตตัปปะความเกรงกลัวละอายใจที่ว่าทำไมต้อง
สนับสนุนโดย บริษัท ทีพีไอ โพลีน จำกัด มหาชน
วันนี้วันพระมาช่วยไอเลือกชุดไปทำบุญที่วัดกันหน่อยดีกว่าค่ะ ถ้าใส่ชุดนี้จะเป็นยังไงนะ
พ่อ พ่อทำอะไรอ่ะ แม่ นี่ไม่ใช่พ่อหนู
บุญอาจจะกลายเป็นบาป
นี่ไม่ใช่พ่อหนูแม่
ถ้าสร้างกิเลสให้เกิดขึ้นภายในวัด ไม่สั้นไม่รัดเข้าวัดได้บุญค่ะ
สนับสนุนโดย บริษัท ทีพีไอ โพลีน จำกัด มหาชน
กลับมาสู่ช่วงที่ 2 ของรายการธรรมาภิบาลนะคะ และช่วงนี้ค่ะเราไปสนทนาธรรมกับพระคุณเจ้ากันต่อค่ะ
เพราะฉะนั้นความเป็นธรรมนี่สำคัญไหม
สำคัญค่ะ
สำคัญที่จะทำให้เกิด ธรรมะของเทวดา หิริความละอายแก่ใจโอตตัปปะความเกรงกลัวละอายใจที่ว่าทำไมต้องให้เพื่อนมาทวงเงิน ก็ตัวเองเนี่ย เป็นคน
เป็นคนขอยืม
ขอยืมเขา ไม่มีอะไรก็บอกเขาซะไม่ได้ปิดโทรศัพท์หนี เดี๋ยวอีกหน่อยนะคะ ตอนนี้ยังไม่มีหาไม่ได้ ชะลอไปนิดหนึ่งเดี๋ยวทยอยนะคะไม่ได้เป็นก้อนนะอะไรพวกนี้เราก็พูดไปให้เขาเข้าใจ ให้เกิดความเป็นธรรม ทำยังไงอ่ะ ทำความเข้าใจความเป็นธรรมเนี่ยเกิดจากการทำความเข้าใจนะแม้จะเสียเปรียบกันบ้าง แต่ว่าเดี๋ยวชดเชยให้ทีหลัง แม้จะไม่ได้ดังตั้งใจเวลานี้เดี๋ยวอีกไม่นานก็จะให้เห็นใจกันไง สังคมร่มเย็นเพราะเห็นใจกัน พระเดชพระคุณหลวงพ่อพระธรรมบัณฑิตเนี่ย พูดชัดเจนเลยท่านเจ้าวาด wat praram9 กาญจนาภิเษกเนี่ย จะเป็นคำพูดของท่านเลยนะ ว่า สังคมร่มเย็นเพราะเห็นใจกัน
ถ้ามาแยกออกมาเป็นคำว่าเห็นใจกัน
โอ้โห ใช่ฮะ
เราต้องเห็นอกเห็นใจคนอื่นเหมือนกับเห็นใจตัวเอง
ใช่ฮะมองให้เห็น แบบแบะออกมาเลยอ่ะเหมือนเราวาดรูปแล้วก็ตับไตไส้พุงเรามองเห็นหมดหรือว่าเครื่องในรถยนต์เราแบะออกมาหมดเลย ญี่ปุ่นเนี่ยสมัยก่อนสร้างรถไม่เป็นนะ แต่ว่าส่งคนไปเรียนกับบริษัทฟอร์ด เจ้าของโตโยต้าเนี่ยมิสเตอร์โตโยดะเนี่ยส่งลูกไปเรียนเลยแบะเลย
พาออกมา
พาออกมาพอพาออกมาเรียนเลยว่าไอ้นี่เป็นอะไรไอ้นั่นเป็นอะไรทำยังไงทำไมมันรูปทรงอย่างนี้อย่างนี้นี่อันนี้น้ำมันอยู่ไหนเครื่องยนต์กลไกโอ้ยดูไม่รู้รถยนต์คันหนึ่งนี่เยอะไหมชิ้นส่วนเนี่ย
เยอะค่ะ
เป็นร้อยเป็นพันชิ้นใช่ไหม ต้องแบะออกมาร่างกายมนุษย์ก็เหมือนกันกับเครื่องในของรถยนต์ คำว่าเห็นใจในที่นี้ ใจของมนุษย์เนี่ยมันละเอียดยิ่งกว่าเครื่องยนต์กลไก ใช่ไหมเห็นอะไรมั่งอิจฉาพยาบาทนินทาสรรเสริญสุขทุกข์ได้เสียได้ยศ
เสื่อมลาภ
ได้ลาภได้ยศเสื่อมลาภเสื่อมยศถูกสุขทุกข์ปรากฏนินทาสรรเสริญมีดีใจมีเสียใจมีหัวเราะมีร้องไห้ โอ้โหมันเครื่องในอยู่ข้างในอารมณ์เนี่ย
อันนี้คืออารมณ์ที่มนุษย์มีทั้งหมด
เป็นเครื่องยนต์ของชีวิต
อืม
เครื่องยนต์ที่ขับเคลื่อนจิต
อืม
เหมือนกับเครื่องยนต์ที่ขับเคลื่อนรถนี่แหละ
แล้วคำว่าเห็นใจเนี่ยมันจะทำให้เรารู้สึกว่าคนอื่นเขาคิดยังไง
คนนี้ขี้ใจน้อยนะเราเข้าใจเขานะ
อ่า เราเข้าใจเขา
คนนี้ใจแข็งนะคนนี้อ่อนโยนนะคนนี้ชอบให้ทานนะ
อืม อืม
คนนี้มีจิตเมตตานะคนนี้เพื่อนเดือดร้อนที่ไหนไปถึงเร็วนะ
เห็นอกเห็นใจกัน
เห็นอกเห็นใจ
ประหนึ่งว่าเขาคิดยังไงเราก็ต้องคิดแทนเขาด้วยเหมือนกัน
ใช่
คิดถึงเขาว่าเอ๊ะถ้าสมมุติเราทำการกระทำแบบนี้แล้วมันจะส่งผลอะไรกับเขา
ใช่
แล้วเขาจะคิดยังไงแล้วเราต้องคิดกลับกันสองด้าน
เขารักสุขเกลียดทุกข์ฉันใดเราก็รักสุขเกลียดทุกข์ฉันนั้นแปลว่าอะไร แปลว่าเมื่อเรามองเห็นว่า เขาหนาว เราให้ผ้าห่ม
ค่ะ
เขาหิวเราให้อาหาร
เราให้อาหาร
วันหนึ่ง เวลาที่เราหนาว
เขา
เขาก็ให้คืน
ค่ะ
เวลาเราหิวเขาก็ให้คืนแต่ถ้าเขา เอาแต่รับนะ เอาแต่รับพอเราหนาว เขามีผ้าห่มแต่เขาไม่ให้เราเขามีสองผืนสามผืนแต่เขาไม่ให้เราเราไม่มีหรือเราหิวเขามีกินแต่เราไม่ได้กิน อย่างนี้ ความเป็นธรรมมันไม่เกิดจริงไหม เมื่อความเป็นธรรมไม่เกิดสิ่งที่ตามมาก็คือว่าความเป็นเทพก็ไม่มี ความเป็นทิพย์ก็ไม่เกิด ฉะนั้น ธรรมะที่ทำให้คนเป็นเทวดา สำคัญกว่า เทวดาหลังตาย สำคัญกว่าเทวดาที่เป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์สถิตอยู่ตามสถานที่ต่างๆใช่ฮะ
เพราะเป็นสิ่งที่เราเห็นได้ชัดเลยในชีวิตนี้ ถ้าเรา
พ่อแม่เราเนี่ยสถิตเห็นจ่าๆเลยนะ
ค่ะ พ่อแม่ค่ะ
ญาติพี่น้องครูบาอาจารย์คนที่เราเคารพเจ้านาย
ใจดีมีเมตตา
เพื่อนสถิตเห็นเลยนะมองเห็นด้วยตาเลยอย่างอื่นต้องไปบวงสรวงนะน้องพลอย
แล้ว การกระทำเนี่ยจะรู้เลยทันที
ใช่
เกิดขึ้นทันที
ใช่ โลกใบนี้แหละคือที่อยู่ของเทวดา โลกใบนี้ก็เป็นนรกได้นะ น้องพลอย โลกใบนี้เป็นนรกก็ได้เป็นสวรรค์ก็ได้ เราจะทำให้เกิดเทวธรรมหรือจะทำให้เกิดเป็นอะไรล่ะ เป็นอบายภูมิก็ได้ลองทำผิดสิเข้าคุกเข้าตารางถูกทรมานไหมโอ้โห หนักหนาสาหัส ลองทำดีสิมีคนยกย่องเชิดชูบูชา สร้างอนุสาวรีย์ให้
แต่คนบอกว่าทำดีตั้งนานทำไมไม่มีใครมาทำอะไรเลยทำไมคนชั่วยังลอยนวลอยู่
อันนี้ก็เป็นคำพูดทั่วๆไปที่เราได้ยินนะ
ค่ะ
บางทีก็ เหมือนประชดประชัน เหมือนกับว่า ความไม่เป็นธรรมมันไม่เกิดขึ้น ทำดีได้ชั่วทำชั่วได้ดี นี่คือความมันไม่เป็นธรรมในสังคมปั๊บเนี่ยนะเทวดามันไม่เกิดในสังคมนี้ ฉะนั้นหลวงพ่อจึงบอกว่า เป็นธรรมจึงเป็นเทพ เป็นเทพจึงเป็นทิพย์ สามคำนี้ ธรรมเทพทิพย์ เป็นสิ่งที่จะต้องสร้างขึ้นมาให้สังคมของเราเนี่ย มันเป็นสังคมที่เต็มไปด้วย ความเป็นธรรม ถามว่าสังคมทุกวันนี้เรียกร้องอะไรน้องพลอย
เรียกร้องความเป็นธรรม
<laughs> เยอะไหม
เยอะมาก
ในสังคมไทยก็เรียกร้องความเป็นธรรม
ค่ะ
ในสังคมโลกก็เรียกร้องความเป็นธรรม ปูตินวลาดิเมียร์ปูตินเป็นยังไงก็เรียกร้องว่าอย่าเข้ามาใกล้ฉันนะอย่ามาตั้ง อย่าไปเป็นพวกบอกยูเครนว่าอย่าไปเป็นพวก นาโต้นะแล้ว หยุดการเอาขีปนาวุธมาตั้งใกล้ๆชายแดนฉันนะถ้าฉันลอง เอาไปตั้งใกล้ๆบ้านคุณบ้างล่ะมันจะเป็นธรรมไหมเขาถาม <laughs> เห็นไหมเรียกร้องความเป็นธรรมความชอบธรรมความพอเหมาะพอควรความพอดี ถ้าเราละเมิดความเป็นธรรม ความเป็นเทพก็ไม่เกิดขึ้นหมายความว่าอย่างไรนรกไงสวรรค์มันไม่มาแล้วเห็นไหมตอนนี้ถล่มอะไรกันตอนนี้
ก็สู้กันมีสงคราม
สู้กันเป็นยังไงคนตายก็เยอะตึกรามบ้านช่องโอ้โห
ค่ะ มันไม่มีความสงบ
ไม่มีความสงบ เดี๋ยวสอยกันเครื่องบินก็สอยกันไปสอยกันมาตกลงมาก็จับ มันเป็นสิ่งที่หลวงพ่อคิดว่าโลกใบนี้ จากเดิมเป็นสวรรค์สวยๆเนี่ยนะ ตอนนี้มันจะเป็นนรก เพราะอะไร เพราะมนุษย์ขาดเทวธรรมหิริความละอายแก่ใจ โอตตัปปะความเกรงกลัวแล้วอะไรน่ะทำให้เขาขาด ตัณหา ความทะยานอยากกามราคะโลภะ โลภ โทสะความโกรธ
โมหะ
อิจฉาความพยาบาทเธอทำฉันอย่างนี้ฉันต้องทำอย่างนั้น
มาครบ <laughs> มาครบเลย
ธรรมะที่ทำให้เป็นเทวดาหายเกลี้ยงเลย
อืม
<laughs> ไม่มีแล้ว
ค่ะเพราะฉะนั้นเราก็อาจจะต้องเริ่มต้นจากตัวเราครอบครัว
แน่นอนทุกอย่างเริ่มต้นจากตัวเราทั้งสิ้น
เพื่อน ค่ะ
ผู้นำก็ต้องเริ่มต้นจากตัวผู้นำผู้ตามก็เริ่มต้นจากตัวผู้ตาม ให้เรารู้ว่าเราทำอะไรแล้วเนี่ย มันเป็นเทวดาได้ไหม เราพร้อมที่จะเป็นเทวดาได้ไหม เราอยู่ในครอบครัวของเรา เทวดาในใจของเราเนี่ยเกิดขึ้นได้ไหม
ค่ะ
บางคนนะครอบครัวแตกแยกเพราะว่าพ่อแม่ไม่ได้อยู่ด้วยกัน แตกแยกเพราะอะไรเพราะศีลไม่เสมอกันธรรมไม่เสมอกัน ทำอะไรนะทำที่คนหนึ่งเป็นเทวดาอีกคนหนึ่งเป็นอะไรก็ไม่รู้
ผิดศีล
ลูกก็ไปอยู่กับแม่หรือลูกก็ไปอยู่กับพ่อแม่ก็ไปแต่งงานใหม่ไปหาใหม่
ค่ะ
ทิ้งไปเรื่อยๆมีให้เห็นในสังคมเราเยอะแยะมากมายน้องพลอย นั่นเพราะอะไร เพราะตัวคนเนี่ยไม่ได้เป็นเทพ ไม่ได้มีเทวธรรม หลวงพ่อจะเน้นตรงนี้ ให้มากหน่อยหนึ่งเพราะอะไรเพราะคนเดี๋ยวนี้บูชาสิ่งศักดิ์สิทธิ์มากเกินไป จนกระทั่ง ตัวตนที่แท้จริงง่อยเปลี้ยเสียขารอแต่พลังอำนาจดลบันดาลจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ประเดี๋ยวไปวัด พระพิฆเนศใหญ่ประเดี๋ยวไป ท้าวเวสสุวรรณ
เปลี่ยนวัด
ประเดี๋ยวไปยักษ์
ค่ะ
ประเดี๋ยวไป
ไปถ้ำนาคี
นาคีพญานาค
อ่า ค่ะ
โอ้ยอะไรก็ไม่รู้ตะกรุดยัน หลวงปู่หลวงพ่อทั้งหลายเสกออกมาเท่าไหร่ก็ไม่พอใช่ไหม แทนที่จะกลับมาดูว่าพฤติกรรมของเราเป็นอย่างไรการกระทำของเราเป็นอย่างไรบ้านของเราเป็นอย่างไรบ้านยังรกอยู่ไหม ยังตกงานอยู่ไหมงานที่มีอยู่มันค้าขายแล้วมันเจริญรุ่งเรืองร่ำรวยไหมญาติพี่น้อง ใช้ลูกตาคุยกันหรือว่าใช้หางเสียงแรงๆคุยกัน ปรับซะตอนนี้ ถ้าปรับแล้วเนี่ย เทวดามันก็อยู่ในบ้านนั่นแหละน้องพลอย บ้านก็คือทุกคน บ้านก็คือสวรรค์ของทุกคนทุกคนก็เป็นเทวดาอยู่ในสวรรค์ในสวนสวรรค์
อืม
การเอาใจใส่ดูแลที่ทำให้คนมีธรรมะเป็นเทวดาได้ทุกคนนะ บ้านของเราก็เหมือนกับสวรรค์คือสวนดอกไม้ที่มนุษย์ของเราเอาใจใส่นี่แหละ
อืม
อันนี้คือสิ่งที่หลวงพ่อ อยากจะเน้นตรงนี้ว่า เทวตานุสติเนี่ย เราอย่าไปคิดว่าโอ้ยอยู่กับ พระศักดิ์สิทธิ์อยู่กับเจดีย์ศักดิ์สิทธิ์ อยู่กับโบสถ์วิหารศักดิ์สิทธิ์ อยู่กับแผ่นดินศักดิ์สิทธิ์ อยู่กับหลวงปู่หลวงพ่ออยู่พระเจดีย์พุทธคยาพระนครปฐมเจดีย์ พระธาตุหริภุญชัย หรือพระธาตุประจำปีเกิดวันเกิดไปเข้าชงนะอะไรเงี้ยนะ แก้กันอุตลุดเลยแก้สะเดาะเคราะห์ ผูกดวงกันดูดวงกัน แต่ให้คิดว่าเทวธรรมสองข้อที่ทำให้คนเป็นเทวดา คือ หิริความละอายแก่ใจ โอตตัปปะความเกรงกลัวสร้างความเป็นธรรมขึ้นมาในสังคมในใจของเราอย่าเอารัดเอาเปรียบกันเห็นใจกันสังคมร่มเย็นเพราะเห็นใจกันเนี่ย นั่นมันก็จะเป็นธรรม แล้วในที่สุดมันก็จะเป็นเทพและเมื่อเป็นเทพเป็นทิพย์หมดทุกอย่างเลย นี่คือสิ่งที่อยากจะฝากเอาไว้น้องพลอย
ค่ะวันนี้ก็ได้แนวคิดได้ความรู้นะคะและอีกอย่างหนึ่งก็คือว่า เราอยากจะทำอะไรก็แล้วแต่เนี่ยให้ประสบความสำเร็จเริ่มต้นที่ตัวเรา
ใช่
ค่ะเริ่มต้นที่ตัวเราแล้วก็ทำแล้วก็ลงมือทำแล้วก็ค่อยปรับเปลี่ยนวางแผนไปเรื่อยๆแล้วเราจะประสบความสำเร็จ เทวดาที่เรามองไม่เห็นเป็นเรื่องของจิตใจแต่ว่าการประสบความสำเร็จได้นั้นก็คือสิ่งที่เราจะต้องปฏิบัติเองด้วยนะคะ
เจริญพร
ค่ะและตอนนี้ก็ต้องขอกราบนมัสการพระคุณเจ้าเจ้าค่ะ